อ่ะสมมติว่าอ่ะมึงเอามือมา อ่ะมือเนี่ยมันลูบปุ๊บลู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 กสาวกูลูกสาวกูมันสิปัดอ่ะเดี๋ยวซ้อมอ่ะลูบปุ๊บ
อ่า อืม
เออเฮ้ยพี่ทำอย่างนี้พ่อหนูจะว่าไหมแล้วมึงต้องวางตรงไหนวะเนี่ย
อ่า อุ้ย หยองบ่
บอบอหยอกมามาเนี่ยอ่ะมามอบ มามอบ
ถึง
โอ้ยพ่อมึงอะเหรอ ไม่กล้าว่ากูหรอกอุ้ยไม่ใช่โอ้ยพ่อตาเหรอไม่กล้าว่าผมหรอกเข้าใจไหม
อ่า อ่า
มึงเล่นไหนบ่เนี่ย
ได้ครับผม
อ่ะมึงเล่นบ่เนี่ยกูสิเอาตัวละครใหม่มานะกูให้โอกาสมึงเอานะ
ได้จีดาอย่างเงี้ยเรา
มึงเข้าใจบ่
ครับผม
กูให้มึงซ้อมอีกรอบนึงนะ
ครับ
อีกรอบนึงนะ
ครับ
ทันรอบนี้บ่ได้ก็คือบ่ได้นะบอกไว้ก่อนกูเอาคนใหม่มาเล่นกูบอกว่าให้อยู่ในไลน์กลุ่มให้อ่านไลน์กลุ่มบทบาทที่ส่งให้เนี่ย แล้วก็บอกว่าเฮียครับผมอยากเป็นนักแสดงนักแสดงมาเนี่ยนี่นักแสดง
แปะนี่เอาไปจังจัง
นักแสดงบักคุย เอาไหม ห้าสี่สามสอง action
กิ่งวันนี้ไปเที่ยวกับพี่เป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
เหรออุ้ยเป็นไงม้าหมุนสนุกไหม
โอ้ยหนูกลัวหนูเวียนหัว
อู้จะกลัวทำไมรถไฟเหาะล่ะ
มันสูงเกินอ่ะ
ดีไหม อย่าไปกลัวมันไม่สูงอยู่กับพี่จะปลอดภัยเชื่อพี่สิไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยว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 
ฮะ
มานี่มานี่
ครับเฮีย
แปะ
ชิงช้าสวรรค์ไปไหน
ชิงช้าสวรรค์ไปไหน
อ่าชิงช้าสวรรค์ไปไหน
โอ้
เพราะกุ้งกิ้งต้องกลัวตกชิงช้าสวรรค์ด้วย
อ๋อ
อุ้ยไม่ต้องห่วง มีอยู่กับพี่เนี่ยโอ้ยชิงช้าสวรรค์น่ะพี่อุ้มมึงก็โอบกอดแล้วมึงก็
อ่า
อุ้ยอุ้ยยุงกัดแล้วมึงก็จะมานี่บ่แมนว่ากู action ปุ๊บมึงมาจับขาลูกสาวกูอย่างเดียวเลยมึงคิดอหย่างวะเนี่ยกูถามนะมึงมึงเว้าเลยมึงเว้าเลย
เกินบทเกินบทเกินบทแบบนี้เกินบท
เฝ้า เฝ้ากบฏเฝ้ากบฏ
มึงบายลูกสาวขาลูกสาวกูเนี่ยขาวๆเนี่ยมึงบายไปแปดสิบแปดรอบแล้วมึงบ่พันนักเทียเนี่ย
ไม่อย่าเฝ้าคัดนะ
เอาไหมเอา มาห้าพร้อมนะโปรดิวเซอร์กล้องพร้อม stage slate ห้าสี่สามสอง action
กิ่งวันนี้ไปเที่ยวกับพี่เป็นไงบ้าง
จ้า โอ้ยสนุกมากเลยค่ะ
เหรอแล้วม้าหมุนเป็นไง
หนูเวียนหัวมาหมุนอ่ะ
เวียนหัวอุ้ยชิงช้าสวรรค์ล่ะดีไหม
กอดตีกอดตีก็ดึง
โอ้ยหนูกลัว
ฮะ
หัวเข้าไปกอด
มัน
โอ
ตีเออ้ดึงหัว
ตก
ยอย่าไปกลัวแค่ชิงช้าสวรรค์เดี๋ยวพี่คอยโอบกอดไปให้
โอ้ยพี่ทำแบบนี้เดี๋ยว
ซิงซาไปไหน
ไม่ใช่ชิงช้า
พ่อหนูว่า
ซิมามาเนี่ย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 
ลงโทษมัน
มาเนี่ยนะ ซิงซาซิงซา
แปะ
มึงมาหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยกุ้งกิ้งเขากลัวแล้ว
เดี๋ยว
มึงเล่นได้บ่ดิ
อ่า
เบิ้งพี่น้อง
คัดสองเทคสามชิงช้ามาแล้วชิงช้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยทานสเลดเขาเขาเหนื่อยกับมึงมึงไม่อ่านบทไง
ข่อยอ่านแล้วอย่างนี้
เอาใหม่ เอามา เอาใหม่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 
เอามึง
หมาหมุนเนี่ยกุ้งกิ้งกลัวแล้ว
มึงจังเลยมึงแบบนี้
กลัวแล้วนะ
อ่า
อย่าเฝ้าบายบายขาลูกสาวกู ไอ้สุดท้ายเนี่ยจังบายขาเข้าใจไหมวะ
โอเคครับผม
แล้วกุ้งกิ้งบอกแล้วแล้ว